ไอวาทำอะไร อู้ มีคนบอกว่าอัญญาชี้ทะเบียน วันที่ยี่สิบเก้างานมีกี่โมงรถสี่แปด อ่ะลองดูก็ได้สี่แปดพ่อให้เลขอีกอันหนึ่งก็อัญญาบ่นอะไรคะ ก็เจ็ดเอ็ดพ่อให้เจ็ดเอ็ด เจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง ลองดู สี่โมงเย็น เจ็ดแปดแล้วกันนะพ่อพ่อ โอ้เราได้ Star Party แล้วเพราะอะไรเนี่ยอ๋อคุณฮาน่าส่งมาอีก หนึ่งพันสองร้อย ดวง วิคุณแคทวงได้เลย สวัสดีค่ะพี่บีมวันนี้มาทันอีกแล้ว ก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดคืออะไรเลขอะไรอ่ะ ห้าร้อยดวง ขอบคุณครับผมวู้ ให้ใส่ลุงมาเลย คุณดวงพรบอกว่า คุณแคทส่งมา สองพันห้าร้อย นอนโรงพยาบาลหลายวันดูเด็กๆหายเหงาเลยโอ้เป็นอะไรครับ ยุงกัดแขนเหรอใช่ ถ้าเป็นโรคอะไรก็ขอให้หายเร็วๆนะ อะไรคะ คุณปารินะ ลิชาส่งมาสามสิบห้าดวง คุณแฮร์สตอรี่บอกว่า Star Party สำเร็จแล้วค่ะ ระวังนะลูก เดี๋ยวหัวโป๊กนะ เดี๋ยวหัวโป๊กกระจกนะใช่ขอบคุณครับผม ใครสวยคะใครนะ ไอวาสวยเหรอ ใครสวย ไหนชี้หน่อยใครสวย อัญญาเป็นหมีแพนด้าไหม ใครสวยคะ ใครสวยคะ อยู่ดีก็เดินมากอดตุ๊กตายิ้มไหนยิ้มหวานที่นึงที่ คุณดวงพร เหงือกอักเสบติดเชื้อนี่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเหรออะไรของหนูเนี่ย น่ารักจริงๆเลย เหงือกอักเสบค่ะติดเชื้อเหรอ หายเร็วๆครับ หรอต้องนอนโรงพยาบาลเลยเหรอครับ แล้วบ่นอะไรตลอดเวลาด้วยนะ หนูบ่นอะไรลูก ฮะ พูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่มาเลยว้าวแล้วเรา
เดี๋ยวเด็กๆก็จะไปนอนละ เอ๊ะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ไลฟ์เลยเนอะใช่ไหมวันศุกร์ก็ไม่ได้ไลฟ์ป่ะ จำไม่ได้ เหมือนไม่ได้ไลฟ์สักพักแล้ว เพราะพอยุ่ง แหวะ อาทิตย์แป๊บนึงได้ไหมเราขอไปเข้าน้ำ
ไลฟ์อยู่ไอ้นี่ก็
สั่งไปยังอ่ะ
ไม่มีไซส์
อ่าโอเค
กันเอาใหม่ นี่ก็จะสั่งซื้อของ เธอเลือกมาให้ฉันใบหนึ่งแล้วกัน
เป็นอย่างนั้นหรอวะ ฮะ เอาอุ่ม ไม่อุ่มหรอก จะบ้าเหรอ
อยากได้กันเขาก็กอดกัน
ฮะ ข้าว ใครครับ
ได้เสื้อรูปยิ้มข้างหลังโหอยากได้ อ่ะเดี๋ยวไปคุยให้อ้าวบ๊ายบายเมื่อวานดูคลิปสาวๆแบ่งขนมเอ็นดูมากใช่ไหมน่ารักเนอะ
จะเข้าเหรอ ทำไงก่อนคะ
ไหวเขากอด บ๊ายบายบ๊ายบายกัน ไม่อยู่ด้วยกันอ่ะลูกเขาโตมาด้วยกันอ่ะ
พ่อพ่อรักพ่อพ่อไหม รัก
รักหรอ
คนนี้ใครคะ
เป็นข้อดีของการมีลูกแฝดเลยเขา
ป้าปุ๊กคนนี้ใคร ไอวาคนนี้ใคร
เขารักกันแบบเหมือนกับ เอ๊ะ
ลาก่อนพ่อพ่อก่อนนะพ่อพ่อ พ่อพ่อ
ฮัลโหล
ป้าป้าปุ๊กข้าวเหรอคะ ข้าว
รักพ่อไหม
ขอบคุณครับ
เอามาเร็วค่ะ
แล้วเอาบีม ป่าบีมอีกทีก่อนบีมอีกทีหนึ่งก่อน เอ้ยชัดแล้วนะ บีมก่อนบีม ไม่ได้
อ้าวไม่เคลี้ยงไม่เอา
ไข่เครื่องขา
ไอ <laughs> ออกไปไหนลูก พูดอะไรกันเยอะแยะ
เย่ก่อนเย่
ไอวายเคลี้ยงของไม่ได้นะลูก
เฮ้ บีม เออเก่งมาก one two อัญญาหายไปไหน อัญญาหายเอามานั่งนอนดีๆป้าปุ๊กป้าปุ๊ก
เอาไปไหน
ป้าปุ๊กติดนี่ก่อน
อะเอ๋
อะไรอะคะอัญญาอยู่ไหนคะ
หายแล้วสิ
อยู่ไหนคะ ยังอยู่ไหมเฮ้ย
เอาไปไหนคะ
ช้าช้า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอัญญาอะไรวะ ป้าปุ๊กติดอันนี้ก่อน เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค เมื่อเช้าไม่ได้นอนใช่ไหมหนู
ยังไม่เหรอ
โอเคเอาหนูมา นี่ไงเดี๋ยวป้าปุ๊กแปะหนูนอนก่อนเอาหนึ่งป้าปุ๊กแปะก่อนนะ
จะเข้าเหรอลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไหมคะ
เดี๋ยวพ่อพ่อก่อนสิ เออเดี๋ยวนี้พูดชัด
ใหญ่
ครับใช่
หืม <laughs> ทาไม่ได้
เหลือใบนึงที่เป็นแมวมันก็มี
คุณฝนบอกไม่ร้องด้วยนะ
สีม่วงใบหนึ่งที่
ดูแบบนี้ สั่งของจากญี่ปุ่นเนี่ยดู
แล้วล่าสุด ล่าสุดหอมหอมไหมคะ
คุณชมพูนุชบอกได้รับเสื้อแล้วสวยมากผ้าดีมาก
หอมไหม เอาขาลงค่ะ เธอซื้ออะไรสีอะไรมาให้ฉันนะสีฟ้าป่ะใบใหญ่ป่ะ บ๊ายบาย
กินนมแล้วบ๊ายบายเลยทุกคน
บายใครลูก
อันนั้นยังไม่ได้ออกมาใช้เลยอะ
ด้วยนะยังอึด <laughs> ใช่ อัญญาอึดมากจริง
เอาไปปะ มีใครอยากได้อะไรที่ญี่ปุ่นไหม
<laughs> ขายก็
ถามคนในไลฟ์
ค่ะผ้าดีมากอ่ะแต่เมื่อกี้มีคนถามว่าอยากได้เสื้อที่มีรอยยิ้มข้างหลัง
อ๋อ หลังฮิว
<laughs>
ตาสองชั้นมีข้างเดียวแล้วแบบมีงง
ได้เสื้อแล้วค่ะ ทำอะไรลูก
โอเคอ่ะงั้นแค่นี้นะ
ดู ได้
ฉันก็อยากรีบขายกลัวเดี๋ยวเธอจะเปลี่ยนใจกัน
เดี๋ยวนี้พูดพูดชัดมากนะพ่อพ่อ
ได้เสื้อแล้วค่ะเป็นคนไม่สูงใส่เป็นชุดแสกน่ารักสุดๆคุณ
ชุดแสก
ใส่เป็นชุดแสก
อ๋อ
รอสักครู่
รอสักครู่เองเหรอ
ขอ ขอขอเจ้าของร้านเขากลับมาจากญี่ปุ่นก่อนนะ
ได้
รู้สึกผิดเลยเธอไปเก็บได้นะไปให้ร้านเขาตัดให้เป็นแขนกุดแบบอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
ตาปลือเลย
มีคนบอกว่าได้เสื้อแล้วค่ะเต็มไปหมดเลย
รักนะ
อืมจะไปตัดมันทำไม อันนี้ดีกว่า
มิกกี้บีมได้แล้วนะ
ใช่
ง่วงมากเลยนี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ดีกว่าตกลงเธอได้อะไรมา
ได้แหละ
สั่งอะไรไป
ไม่สั่งเลยเลย
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีค่าออกกำลังกายท่านี้แล้วพี่ปุ๊ก เอ็นขึ้นเอ็นลงอย่างนี้เฉยๆลังเลลังเลจะซื้อกระเป๋าไอ้บอลบอลแอนเชนก็สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อละ
ของใครบ้างนั้นอ่ะของอัญญาหรือเปล่า
อืมนี่คือเราเพิ่มเกรดผ้าขึ้นมาด้วยนะ
ใช่เพราะว่าก็ไม่อยากให้คนแบบมาติฉินฉันที่หลัง
อ่ะใครได้แล้ว เม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อย
เพราะหมายบอกว่ามีหลายใบแล้วไม่ต้องเอา แล้วโทรมาทำไม
นี่เลย หัวเข่า
ขึ้นไม่ได้
หัวเข่าไอ้นี่เลย
วิ่ง
อุ้ย ลุกขึ้นไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นมาโอ้เจ็บ
ได้ว่าเอ้ยทำไมมาขายเสื้อราคาขนาดนี้แล้วผ้าแบบบางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะเดี๋ยวมัน
อ๋อก็ง่ายอะสิ
ง่ายเหรอไม่ง่ายนะ
ก็ง่ายอะสิหัวเข่าไอ้นี่เลย
เจ็บไปสิ
โอ้ยซาลาเปาน้อยพีระมิดพีระมิด
อะไรนะ
เล่นพีระมิด อันน้อยอันโอแบบ
ทำเป็นเหมือนอะไรนะ ไอ้พวกที่เราเล่นเนี่ยพีระมิดอะไรนะ
โอ้โอ้ โอ้
เมื่อกี้เขาเอาเขาเดินวิ่งมาเอานมมาให้ไอ้
ล้ม
ไม่ได้พีระมิดเลยนี่ไงอะไรวะที่
เล่นพีระมิดไงที่ตอก
มา
เป็นรถถังจริงวิ่ง
แล้วเขาก็จะไปเอาของเขา
อ๋อจะไปเอานมใช่ไหม
ตุ้มล้ม
มิด
อ๋อเล่นพีระมิดต่อตัวเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเหรอ
พีระมิด
ใช่
โอเคโอเค
ที่เขาเอามาให้ไอวาด้วยนะ
อ๋อใจดีจังเลยค่ะยา
เออคล้าย
อ่า
ดูค่ะ พีระมิด คุณค่าก่อน
ๆพุงด้วยขอบพุงด้วย
ขอบคุณก่อน
คุณค่ะรับดีๆรับดีๆรับดีๆอ่า
ค่ะรับดีๆนะรับดีๆ ออกกันแบบ
ที่เออไม่รู้อ่ะ
พีระมิดแต่แม่งไม่ใช่พีระมิดแน่ๆ
ลักษณะลักษณะ
อ๋อที่ท่านี้คือพีระมิด
เลย
เออ
ค่ะ ว้าวหนักไหม ใช่ผ้าดีมากเลยต้นทุนน่ะตัวหนึ่งแพง
ช้อปปิ้งกัน
ต้นทุนแพง
หนักค่ะ เอ้ยระวังเดี๋ยวล้มอีก
ไปเลยปะ
ก็บอกว่าได้แล้วค่ะสีฟ้าค่ะสวยค่ะผ้าดี
ไปช้อปปิ้งเลยปะ แล้วเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมคะ
มันก็จะกลายเป็นเสื่อมเสียไปจนถึงคุณพ่อได้เลยต้องมาทำให้มันดีๆหน่อย
เสื่อมเสียทั้งดีดูบี
เสื้อดี